สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่พันมาเที่ยวตลาดเด้อพี่น้องเด้อ พามาชมตลาดบ้านปากซองอีกแล้ว
ย่างไปทาง
น้องผู้ที่ขายหมากไม้คนนี้นะ แม่นเอื้อยของแม่พันพี่น้อง ไปแทนไปนามาดู สบายดีพี่น้องไปแน่
สบายดีพี่น้อง
เพราะว่าขายหมากไม้ ขายหมากไม้ ขายหมากไม้พี่น้อง
แม่นอะไรให้เฮ็ดน้ำด้วยเหรอ
เจ็ดโลด <laughs> มีหมากเงื้อหมากส้มโอ
หน่อไม้ใหญ่
หมากส้มโอ
ว่ากันมาจะใช้นะกระดาษฟ้า
หมากส้มโอ หมากข้าวโพด มัน นี่คือพ่อค้า พ่อค้าคือพี่อ้ายพี่น้อง นี่ก็คือพี่น้องนี่พี่น้องเฮ้ย จ๊ะเอ๋ <laughs> พี่น้องมา พี่น้องมาเจอพี่น้องบ่
ออกมาแต่ห้องสี
ฮะ มาได้สีเขาบ่ หน่อไม้ใหญ่เลย ทำไมใหญ่คักแท้ ทำไมแล้วคือใหญ่แท้ดอกไม้
โอ้ ย่อกับบุคุณพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องหมู่หรือยัง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีนะที่บ่ค่ากันสบายดีพี่น้องเพิ่นแน่
กล้องมานี่เนี่ยแม่
ฮะ ป้าโต หน่อเท่าไหร่นี่ หน่อเท่าไหร่แทน ฮะ โอ้ย พี่น้อง 20,000 นี่หน่อไม้นะ
หน่อละ 20,000
บ่ฮอด 50 บาท ประมาณ 45 บาท หน่อใหญ่ๆ
แกงกินบ่
เฮ็ดได้ได
โอ้
หน่อไม้หวานบ่ เอาไปผัดแซ่บเด้อจ้ะ
เคยกินแล้วบ่จ๊ะ
ไปแทน หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้หยัง หน่อไม้หวานบ่ เอาเนี่ยหน่อไม้จักหน่อหนึ่ง เอาไปถิ่มใส่รถได้ หน่อใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะ
วิธีป้าเอาไปขาย
ตลาดเท่านี้เขาขาย
โอ้ พอเราเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นเอาลงมา
เบิ่งบ่ เบิ่งเฮาบ่ เพิ่นน่ะเพิ่นเบิ่งแม่พันพี่น้อง พี่นาง พี่นาง หมากสะลอยก็เต็มรถอาญา สอบเท่าไหร่หมากสะลอยเจ้านี่พี่
เอาเมือได้บ่พี่น้อง เจ้าสิเอาเมือได้บ่
โอ้ย กล้วยก็คักเนาะ เครือเท่าไหร่กล้วยนั่น 50,000 พี่น้อง ร้อยเดียว ร้อยเดียว กล้วยเครือบักใหญ่ๆ มูลค่า 100 บาทพี่น้อง พอซื้อได้เนาะ ซื้อหมากส้มโอก่อน ไปแทนหมากส้มโอเจ้าน่ะหมากเท่าไหร่ หมากใหญ่ๆ นี่หมากจักพัน หวานหรือส้ม แม่นบ่ เพิ่นบอกว่าหมาก 8,000 สองหมาก 15 สองหมาก 30 บาท ถือหมากละ 15 บาทพี่น้อง หมากบักใหญ่ๆ ไผอยากซื้อมาซื้อเด้อ ปากซองเด้อ ปากซองเด้อ ของเอื้อย ของเอื้อยแทนพี่น้อง แม่พันสิซื้อหมากส้มโอก่อนเด้อ
แซ่บ บ่แซ่บเอาเงินมาคืน
ขึ้นรถพี่น้อง
มันหนักเลย มันหนัก
เอาขึ้น เอาขึ้น <laughs> ตั้งมือใหม่เพิ่นพี่น้อง ให้เอาขึ้นรถให้พี่น้อง หลังจากมาแต่ปากซอง ได้หน่อไม้ใหญ่มานำพี่น้องบัดนี้นะ ใหญ่คักใหญ่แน่ มาสบายดีพี่น้องไปแม่ มาเบิ่งมันดูแป้ง หน่อใหญ่แฮงพี่น้อง ซื้อมา 20,000 แม่ค้ายกขึ้นรถให้ หน่อใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีเด้ อันนี้ อ๋อ <laughs> ยกจนบ่จะขึ้น ต้องมันใหญ่เลย ใหญ่ดีแท้ เออ ปอกหน่อไม้ก็ได้พี่น้องเด้อ เออ ปอกหน่อไม้ก่อน จักเฮ็ดได้กินก็บ่ฮู้ จักเฮ็ดได้กินจั่งสิแซ่บ แกงนี่คือสิบ่ไหวเลย ใหญ่แฮง อื้อหือ ตกพากินกันเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปกับน้องใหม่เมื่อวานนี่ ลงคลิปถ่าได้พี่น้องเอ้ย คอมเมนต์ก็บ่ได้ <laughs> เพิ่นว่า ปิดการคอมเมนต์ บ่ปิดหยังแหละ แม่พันธุ์ก็บ่เคยเนาะ ก็เลยบ่มีคอมเมนต์สักคอมเมนต์เลย เข้ามาบ่ได้ ลูกชายเบิ่งให้ก็ โอ้ย แม่เอ้ย จะลงแนวใดเพิ่นว่า จำใหญ่ๆ แท้บัดนี้ มันสิได้กินอยู่บ่พี่น้อง ก็สิไปซื้อเว้นได้กินเนาะ ยังบ่ฮู้ว่ารสชาติหน่อไม้ใหญ่สิเป็นจั่งใด ก็เลยซื้อมาซะเลย พันกัน โอ้ย ต้องไปหาผ้าเลยพี่น้อง โซ่พันบ่ขาด อื้อหือ สิตัดตัวมันแก่ออกก่อน มันคือใหญ่แท้แปะ อ้าว มันไงตาบ่อยากขาวเลยเนี่ย ตัว หน่อไม้ขมหรือหน่อไม้หวาน เพิ่นบอกหน่อไม้หวาน เพิ่นว่า ผู้ขาย บ่แซ่บมาเอาเงินคืนเราอะ <laughs> เอื้อยตัวเองพี่น้อง ไอ้ผู้ขายหน่อไม้เด้อ แม่ของเราน่ะเป็นเอื้อยของพ่อในเฮือน ผู้ใหญ่ เพิ่นก็เลยมีศักดิ์เป็นเอื้อย อื้อหือ แขนเพิ่นบัดนี้ มันสิขาดให้อยู่บ่ อื้อหือ เขาคือสับเก่งแท้เนาะ ว้าว ตัว ลำมันนี่ซ้ำได้บ่แป้ง เบิ่งไหมเนี่ย ตัว ร้อย ไม่เอ้ย เอาผ้ามาให้แม่เนี่ย โอ้ย ตายละ หน้าตาจะเป็นแบบนี้บ่ <laughs> ตามมันก็ได้ไหมล่ะ ไปดึกไปลื่นน้อยเนาะ โอ้ย เสื้อว่าคันปะโท โอ้ย
ใส่รองมือ
ใส่รองมือบ่ โอ้ยเนาะ ไปเฮ็ดคุบก็ได้แป้ง เปลือกหน่อไม้นะ ไปเฮ็ดคุบได้เลยนี่นะ ทำไมเจ้าปอกยาก โอ้ย ในกระปอกบ่เป็นนี่ บ่เคยปอกหน่อไม้ใหญ่จักเทื่อ แค่แต่ปอกหน่อไม้น้อยๆ ใหญ่แฮง อ๋อ เนาะ คือหน่อไม้ยังน้อยเนาะ หน่อไม้ใหญ่แท้ ก็สิแซ่บอยู่บ่เด้ เจ้ามันใหญ่ได้ใหญ่ดีแท้ เฮ็ดให้กินจั่งสิแซ่บเด้เนาะ แกงนี่ห้วย ที่หม้อมันใหญ่ กินว่าสิบ่ สิทดสอบพี่น้อง ค่อยๆ สิไปต้มแล้วก็สิไปผัดกินลองเบิ่ง ผัดใส่หมู โหระพา บ่เคยปอกหน่อไม้ใหญ่ ปอกบ่ค่อยเป็นเด้อ ใหญ่โพด ใหญ่โพด อื้อหือ หน้าตา หน้าตา หน้าตาจะเป็นจั่งซี้เนาะ ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่แท้ๆ บ่ ใหญ่อีหลีเหรอ 7-8 โล เดี๋ยว ลูกค้าหิวผัดกะเพราเลยพี่น้อง <laughs> มารายงานตัวไว้ คนที่หิวผัดกะเพรามาอีกแล้ว กะเพราหยัง
กะเพรา 40 บาท
รวมบ่ เดี๋ยวเด้อ ปอกหน่อไม้แป๊บนึง
เจ้าเสร็จได้เลยกี่เดือน
ต้มแล้วมาผัด สิไปผัด แป๊บนึงเด้อ ให้ขูดเหนียวกันเด้อ ให้ลูกค้าถามก่อนพี่น้อง นั่งปอกหน่อไม้แป๊บเดียว
จะเป็นตัวแก้มันกัน จะเป็นชาปอกหน่อไม้ก็ปลูกเหมือนกัน
ตูเขาไปเฮ็ดกระท่อมเฮ็ดอันนั้นเด้ เห็นบ่ ที่ปั๊มน้ำมันแล้วเฮ็ดอันนั้นเด้ เห็นบ่ กระท่อมเย็นๆ น่ะ อันที่ว่าหน่อไม้อันนั้นมันลำส่ำกันเด้ เนาะ ง่ายแฮงเลย อย่างนี้เหรอ โอ้ ใหญ่ค่ะพี่น้อง อื้อหือ ปอกเสร็จแล้วนะเนี่ย ใหญ่กว่าหน้าแม่พันอีก <laughs> ใหญ่แฮง โอ้ กะละมัง กะละมังก็ใหญ่อยู่พี่น้อง ดู อื้อหือ ล้นกะละมังเลย แม่พันสิไปผัดกะเพราก่อนเด้อ เดี๋ยวมาถ่ายต่อพี่น้อง ผัดกะเพราให้ลูกค้าต่อพี่น้อง ปอกหน่อไม้ยังบ่แล้ว ผัดกะเพราให้ลูกค้าก่อนเด้อ ลูกค้า VIP กินทุกวัน วันละจาน แม่นบ่หนูแปะ ลูกค้า VIP เอารวม ดังบ่ <coughs> อยากจามบ่ จามบ่ จามเลย มีความน้ำเนาะ เติมน้ำไปหน่อยหนึ่ง แป้งบ่อัดประตูบ่ลูก ให้แม่ลูกแป้ง ให้บอกเขาหลังบ้านบ่อัดประตูไก่ออกเนาะ
มันก็จะขอมาเลย
โอ้ยไก่แต่เก่าบ่ได้ปล่อยเฮ้ย
ได้เห็นฟันนะ
เออ
ที่มันสามารถคือนะ
ไก่พันไข่เห็นแล้ว
เอาจะป้อนไม่เห็นอ่ะ
ปล่อยมันบ่ค่อยไข่อะปล่อย อยู่ธรรมชาติมันอยู่ธรรมชาติของมัน มันไข่ ปล่อยให้เดินนี่เด้ไปเอาตะนางรัดเนี่ย
มันบ่ไปใส่
เออ ยังไข่ มันไหน อ้าว บัลเลงน้ำมันใหญ่มาเด้อมันเด้อ สมันใหญ่ได้ใหญ่ดีเนี่ย แล้วเราจะทำอะไรกิน จะว่าได้กะละมังหนึ่งของเจ้านี่ ใหญ่แห้ง ใหญ่ได้พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่แห้งอะไรได้พูด ทำไมใหญ่แท้ เพิ่นว่าหน่อไม้หวานสิหวานอยู่บ่เนาะ แต่ว่าขมบ่จ๊ะตัดทิ้งก่อนคือยังแก่แท้เนาะ โอ้ยังแก่เลยเนาะตัดทิ้งก่อนเด้อ ยังแข็งอยู่ เอาอ่อนๆมาเลยพี่น้อง ไปปากซ่องบ่ได้หยัง ให้หน่อไม้ เอาโทรศัพท์น้องไม้ไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์เพิ่น หลอดภาพมันเสีย เปลี่ยนหน้าจอให้น้องใหม่ ใหญ่ได้ใหญ่ดี ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลอ แม่พันสิต้มแล้วไปผัด มันสิแซ่บอยู่บ่เนาะ พี่น้อง หน่อไม้หน่อใหญ่ แม่พันก็มาหั่นเสร็จเรียบร้อย สิต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แม่พันสิผัด หม้อบ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ หม้อเบอร์ 30 หน่อไม้เต็มหม้อเลย พอดีเต็มเลยพี่น้อง เพื่อใส่น้ำพอดีต้มเลย ได้หลายคัก หน่อละ 45 บาท เต็มหม้อใหญ่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง หลังจากแม่พันมาแต่ปากซ่อง แล้วก็ปอกหน่อไม้ใหญ่เรียบร้อย แล้วก็ถึงเวลาเกือไก่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่ก็ออกมาถ่าเป็นแถวเลย ไปลูกไป แม่ไก่พี่น้องเอ้ย พอได้เก็บไข่ไก่กินเนาะ ไก่ก็บ่หลายดอก ประมาณ 40 กว่าโต ปล่อยออกมากินหญ้าพี่น้อง กินหญ้ากินยูกข้างเฮือนข้างซานนี่แหละ ไก่ก็หาเลาะกินผักกินหญ้าพี่น้องเอ้ย ป๊อกๆ แป๊กๆ แถมนี่แหละ แม่พันก็เกือไก่แล้วก็ปล่อยเพิ่นเลาะซะก่อน ค่ำจักหน่อยจั่งสิไล่เข้าคอก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก เอา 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 มาหยัง มาหยัง มาแนวใด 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 ฮะ บอกหยัง ฮะ ไก่ก็อยากเข้ากล้อง <laughs> ฮอก ฮอก ฮอกหยัง ฮะ บอกแม่ไก่ ฮอก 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 บ่ <laughs> โอ้ย แล่นมาบอกเลข 66 พุ้นจักพี่น้อง ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้หม้อบักใหญ่ๆ เลย แกงไป แบ่งไปแกงแล้วก็ยังบ่หมด แม่พันสิเก็บไว้ผัด ใส่หมู ใส่โหระพา เข้าตู้เย็นเมี้ยนก่อนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเย็นแล้ว เรียบร้อยแล้ว แต่แม่นคุ้มหน่อไม้นี่ก็หน่อเดียว บักใหญ่ๆ คือได้หม้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ความใหญ่ของหน่อไม้ แม่พันลงคลิปก่อนก็คอมเมนต์บ่ได้ <laughs> จักไปลงท่าใดพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์บ่ได้ ลงคลิปสองคนกับน้องใหม่นะ บัดมาเบิ่ง เอ้า มันเป็นจั่งใด มันคอมเมนต์หยังก็บ่ได้ ลงผิดลงถูกนั่นแหละ จั่งว่า ลงคลิปก็บ่ทันอยากเป็นพี่น้องเอ้ย ลูกชายว่า แม่ คลิปเจ้าคือคอมเมนต์หยังบ่ได้ บ่ฮู้แล้วว่าทางนี้ก็ ลงสองคนกับน้องใหม่พี่น้อง หลายคักหน่อไม้นะ งามๆ พี่น้อง หน่อไม้นะ สวยงามมาก ต้มเสร็จแล้วสิเข้าตู้เย็นเมี้ยน กินบ่หมด หลายคัก หลายอีหลี เยอะจริงๆ มาเด้อ ไผอยากแกงหน่อไม้นำแม่พัน อยากผัดหน่อไม้มาเอาเด้อ หลายคัก หน่อเดียว อื้อหือ ประมาณ 3 กิโลจ้ะ เพื่อต้มเสร็จนะ ได้ประมาณ 3 กิโลพี่น้อง แม่พันว่าสิไปหาแนวตัก จักไปปาอยู่ไสแนวตัก ฝนก็อยากตกเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ฝนอยากตก แม่พันก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คือสิบ่ได้แกงแล้วมื้อเนี้ย <laughs> สิอันต้มแล้วก็เอาตู้เย็นเมี้ยน ขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมเด้อ ช่องแม่พันเด้อ ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ร่ำรวยร่ำรวย ผู้ที่ยังบ่ทันติดตามก็ฝากติดตามแหน่ ฝากติดตามแม่พันแหน่เด้อ ขอบใจหลายๆ ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชม ก็เข้ามาคอมเมนต์ก็เช่นเดียวกัน ขอขอบพระคุณ แม่พันก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีจ้า บ๊ายบาย